คุณผู้ชมครับ เลขาธิการพรรคประชาชาติก็ได้ลงพื้นที่สถานีรถไฟยะลา เพื่อที่จะหาเสียงและก็พบปะพี่น้องประชาชนนะครับ พร้อมกับมั่นใจว่าพรรคประชาชาติจะสามารถยึดพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ได้ ขณะที่บรรยากาศของสถานีรถไฟยะลาพี่น้องมุสลิมก็เริ่มเดินทางเพื่อที่จะกลับภูมิลำเนาร่วมฉลองตรุษฮารีรายออีดิลฟิตรีของพี่น้องมุสลิม ซึ่งจะมีการดูดวงจันทร์ในวันที่ 20 เมษายนก็คือพรุ่งนี้ครับ พรรคประชาชาตินำโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ และคณะผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ก็ได้พร้อมด้วยผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1คือนายสุไลมานบือแนปีแน ผู้สมัครหมายเลข 8 ได้ลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนที่สถานีรถไฟยะลา พร้อมทั้งแจกบัตรและก็แนะนำตัวผู้สมัครหมายเลขนโยบายพรรคเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชน และก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับ นอกจากนี้ทางเลขาธิการพรรคประชาชาติก็ยังได้พบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ย่านถนนรถไฟยะลาด้วย ก่อนที่จะเดินทางไปลุยหาเสียงต่อที่จังหวัดปัตตานีนะครับ โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติก็กล่าวสั้นๆว่ามั่นใจว่าพรรคประชาชาติจะครองใจพี่น้องประชาชน และก็ยึดพื้นที่สสใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ได้อย่างแน่นอนครับ ขณะที่เหลืออีก 2-3 วัน หลังการดูดวงจันทร์ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 20 เมษายน 2566 พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็จะได้เฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรี ฮิจเราะห์ศักราช 1444 ต้อนรับวันฮารีรายอนะครับ หลังการถือศีลอดที่กำลังจะสิ้นสุด และก็ทางสำนักจุฬาราชมนตรีกำหนดให้มีการดูดวงจันทร์ในวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 นี้ ทำให้บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาที่สถานีรถไฟยะลาเป็นไปอย่างคึกคัก รถไฟทั้งขาขึ้นขาล่องในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้โดยสารเต็มทุกขบวน โดยเฉพาะขบวนรถไฟที่มาจากกรุงเทพมหานครปลายทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพสุไหงโกลกซึ่งเป็นขบวนแรกที่มาจากกรุงเทพก็ได้มีการเพิ่มตู้โบกี้ขึ้นมา 2 ตู้นะครับมีผู้โดยสารแน่นขนาดทั้งขบวนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องมุสลิมรวมถึงขบวนรถไฟท้องถิ่นซึ่งผู้โดยสารก็จะต่อแถวซื้อตั๋วเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้าและบริเวณชานชาลาที่มีผู้โดยสารเดินทางกันอย่างคึกคักนะครับท่ามกลางเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟที่คอยอำนวยความสะดวกและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจอส.คอยดูแลขบวนรถไฟอย่างเข้มงวดครับ สำหรับวันฮารีรายออีดิลฟิตรีทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้กำหนดให้ดูดวงจันทร์ในวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 นี้เพื่อกำหนดวันฮารีรายออีดิลฟิตรีซึ่งอาจจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ โดยทางจังหวัดยะลาก็ได้ออกประกาศเรื่องกำหนดวันหยุดราชการเนื่องในวันตรุษอีดิลฟิตรีรายอปซของพี่น้องมุสลิมตามประกาศของจุฬาราชมนตรีได้กำหนดวันดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันตรุษอีดิลฟิตรีประจำฮิจเราะห์ศักราช 1444 ในวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 นะครับ โดยหากมีการเห็นดวงจันทร์ให้นับวันศุกร์ที่ 21 เมษายน เป็นวันอีดิลฟิตรี แต่หากไม่มีผู้พบดวงจันทร์ในวันดังกล่าว ก็จะกำหนดให้วันเสาร์ที่ 22 เมษายน เป็นวันหยุดอีดิลฟิตรี และให้วันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 เป็นวันหยุดราชการ ตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ครับ ครับก็เป็นการเดินทางของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะเดินทางกลับไปเฉลิมฉลองตรุษสำคัญของพี่น้องมุสลิมนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณรุ่งสุรีกิติกุลสวัสดิ์ผู้สื่อข่าว NBT ยะลานะครับ ติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ